กลับเข้ามาช่วงนี้แล้วนะคะเพียจะมีเจ้าบ่าวเป็นของตัวเองแล้วนะคะ หลังจากที่โอ้โหชุดเต็มยศมากเลย วันนี้ก็จะสาธิตการแต่งหน้าเจ้าบ่าวนะคะ โดยนายแบบของเราก็คือคุณโบโซเชิดเกล้าศักดาปรีชา แล้วก็คนที่จะมาสอนแต่งหน้านะคะ ก็คืออาจารย์รินประภักษ์สุขอริยากุลหรือว่าอาจารย์ปั้นนั่นเอง สวัสดีค่
สวัสดี
สวั
ะ
ค่
สดีค
สวัส
ะ
รับ
ดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
พี่ปุ๋ยคะเราตกลงกันก่อน เราตกลงกันก่อนไหมคะว่าจะเป็นเจ้าบ่าวของใคร
ของใครก็ได้ ใครดีใครได้
เป่าชิงฉุบ
ให้เขาเลือกไหมคะ
เออ
เลือกไหมคะ
แต่ว่าจริงๆเรื่องเรื่องเจ้าบ่าวที่เชิญอาจารย์ปั้นมาเพราะว่ามีความชำนาญค่อนข้างสูง
อืม
ชำนาญยังไงคะ
แต่งหน้าผู้ชาย เพราะเขาแต่งหน้าดาราผู้ชายมาเยอะ
ค่ะ แล้วอย่างการแต่งหน้าเจ้าบ่าวกับการแต่งหน้านายแบบทั่วไปเนี้ยมันต่างกันมากไหมคะอาจารย์
อ๋อ ก็จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ต่างค่ะจริงๆแล้วเราแต่งหน้าผู้ชายเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเราแต่งหน้าเจ้าบ่าว
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าสาวแต่งหน้าแต่งหน้าไปเพื่อ
ค่ะ
ถ่ายรูปในงาน แต่งหน้าไปเพื่อพบปะผู้คน
อืม
ดังนั้นเขาจะต้องดูดูแล้วเหมาะสมกับเจ้าสาว
ค่ะ อืมอาจารย์เริ่มเลยแล้วกันค่ะ
โอเคค่ะ หน้าผู้ชายจริงๆแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรมาก อาจจะ clean up โดยการฉีดน้ำแร่สักทีนึง
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
อืม
ทีเดียวพอเหรอคะอาจารย์
สามแล้วกันค่ะ สี่อ่ะสี่
อ๋อสี่
น้ำแร่จาก
ห้า
MTI นะคะ
เอ็ม ที ไอค่ะ
เมทิโออันนี้ในเซตนี้มีอะไรบ้างคะพี่ปุ๋ยที่เป็นของผู้ชาย
มีมอยเจอร์มีกันแดด มีลิปมัน แล้วก็มีโฟมมูส ล้างหน้า
อืม นี่นะคะ
เนี่ยค่ะ มันก็จะซึมเข้าไปเลย จะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า เอ๊ะ มันไม่ได้มีสิ่งแปลกปลอมมาเคลือบอยู่บนหน้าเขา
ค่ะ
สำคัญมากเลยกันแดด
ค่ะ
ค่ะ กันแดดตัวนี้คือควบคุมความมัน จำเป็นมากๆเลย
หลายคนบอกว่า อุ๊ย แต่งงานจัดงานตอนเย็นน่ะ ไม่ต้องใช้กันแดดก็ได้ ต้องใช้เหรอคะ
ต้องนะ
ต้องใช้เพราะมันมีไฟค่ะ แล้วก็ไฟที่สาดเข้ามาเนี่ย
อ๋อ
โอกาสที่ผิวหน้าจะเปลี่ยนสีก็มีได้ตลอดเวลา
ค่ะ หลังจากที่บำรุงไปแล้วนะคะ ก็ขั้นตอนแรกเลยก็คือปกปิดใต้ตาโดยอาจารย์จะใช้ MTI นะคะ Side Collection
อันนี้เป็นเนื้อ matte เป็น matte foundation
ที่เป็น
ไปเราก็จะมาใช้รองพื้นเนื้อที่บางที่สุดของ
โชย
MTI
ค่ะ
ก็เป็น เอช ดี Foundation
เป็น เอช ดี Foundation ค่ะ
อืม
ใช้ไม่ต้องเยอะ ใช้นิดเดียว มันชอบแป้งรุ่นนี้เพราะว่ามันบางค่ะ
ใช่
แล้วเวลาเข้ากล้องแล้วมันไม่หล่อ
Side Collection ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มองบนนะคะมองบนนะคะ
ดูจากอันไหนรู้ไหมดูจากละครชาติพยัคฆ์ที่อาจารย์ปั้นทำอ่ะ
อืม
ชอบหน้าผู้ชายมาก คือแบบว่า
เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะว่า
เป็นผิว อันนั้นปั้นใช้ MTI หมดเลยนะคะ
ใช่ คือจะบอกว่ามันยากตรงที่ต้องมันเป็นต้องเป็นผิว
นี่
วันสำคัญนะคะ ยังไงก็อย่ามองข้ามหู
ค่ะ
อย่ามองข้ามคอนะคะ
เออเออเออื
อ ม
โอ้เจ้าสาวบางคนไอ้เจ้าบ่าวบางคนหูมันมากเขาถ่ายรูปมาหูมันแบบเป็นทอดมันอย่างเงี้ย
สำคัญมากนะคะ เพราะว่าหูมันเนี่ยสำคัญมาก แล้วก็บางทีเจ้าบ่าวเนี่ย ผู้ชายผมสั้นหูจะด
อื
อุ้ยเหรอ
ม
ำ ไม่ไม่ใช่หน้าหม้อ
หู
ไม่ได้เกี่ยวกับหน้าหม้อใช่ไหมคะ
หูดำนะคะ ไม่ใช่หน้าหม้อหูดำนะคะ
เจ้าบ่าวหน้าหม้ออย่างนี้
เจ้าบ่าวตากแดดตรากตำค่ะ ก็เลยหูดำ
เอออันนี้จำอันนี้จำเป็นนะมันเป็นมันเป็น
ดีนะที่เจ้าบ่าวหูดำ <laughs> ถ้าเจ้าสาวหูดำเนี่ยเป็นเรื่อง
จำเป็นค่ะ นิดๆหน่อยๆเนี่ย มันมันจำเป็นมาก
ไม่แล้วบางคนอ่ะหน้ากับหูอ่ะ
คนละสี
คนละสีเวลาถ่ายรูปอ่ะ
หลายคนอาจจะมองข้ามเนาะจุดเล็กๆน้อยๆตรงหูตรงคออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือต้อง
ถ้ามาเรียนอ่ะ ทางเราจะบอกหมดในโรงเรียนมีอาจารย์คอยแนะนำ
ไล่ลงไปหมด
เออแต่บางทีทางบางคนก็นึกไม่ถึงนะจะไปล้วงรูหูเขาเออนู่นนี่
ค่ะ หนูก็เพิ่งเห็นวันนี้แหละค่ะที่ต้องแต่งหูด้วยขนาดนี้
คือคือเจ้าบ่าวเนี่ยไม่เหมือนเจ้าสาวเจ้าสาวก็จะมีผมมีอะไรใช่ป่ะแต่เจ้าบ่าวจะเป็นแบบอะไรที่แบบเห็นหูอ่ะ
อ๋อ
ผู้ชายไม่มีอะไรมาก
นี่จะเสร็จแล้วเหรอคะอาจารย์
จะเสร็จแล้วค่ะ
โอ้
คือช่วงช่วงแต่งหน้าเจ้าบ่าวเนี่ยเราจะไม่ได้ไม่ได้อะไรเยอะแต่ว่าให้รู้ที่สำคัญ
อืม
แต่เดี๋ยวช่วงต่อไปอ่ะ
ค่ะ
แต่มีเจ้าสาวถึงแปด
ตัวนี้นี่ใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย
ก็นี่ไงได้ทั้งครอบครัว
ค่ะ
เป็นเครื่องสำอางสามัญประจำบ้านค่ะ
อืม ต้องปัดแก้มไหมคะผู้ชาย
ปัดให้มีมิติเฉยๆค่ะโครงๆใช้ตัวนี้ปัด
ค่ะ
นี่แพนเค้ก
ใส่สีลงไปนิดนึงให้หน้าดู
ค่ะ
ด
มีสุขภาพด
ู สุขภาพดี
ี
ก็เป็น blush on ไซคอลเลคชัน
ค่ะ
บี หนึ่ง อาจารย์ปั้นเลือกสีโทนส้มเนาะส้มน้ำตาลปะ
ส้มน้ำตาลค่ะ
ส้มน้ำตาลผู้ชายส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นชมพูเท่าไหร่นะ
ก็ดูเป็นหน้าจริงที่ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้รู้สึกว่า เอ้ย แต่งหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าดูเป๊ะขึ้น เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยเท่านี้ค่ะมองกันทันหรือเป่ล่า
นี
ดูกันทันหรือเปล่า
แต่จริงๆก็คือคือจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากแต่ว่าอยู่ที่ความพอดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ความพอดี
ใช่
เรามองว่าเจ้าบ่าวคนนี้พอดีแล้ว
นี่ ค่ะ
พอดีแล้วไม่ขาดไม่เกิน
ค่ะ ไม่ขาดไม่เกิน
อือหือ นี่นะคะ ก็เป็นการแต่งหน้าเจ้าบ่าวที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็ เดี๋ยวไปแต่งตัวแล้วก็พบกับเจ้าสาวอีกแปดท่านมาให้เลือกเฮ้ยเหมือนเสียงพวงมาลัยเลยอ่ะ
เดี๋ยว ค่ะ ค่ะ ใช่ เดี๋ยวเจ้าบ่าวเราจะเปลี่ยนชุดนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างอาจารย์รณพงษ์รักยศใส่อาจารย์เข้าตู
วันนี้ไม่ได้มาสอนแต่งหน้านะ แต่ว่าปัดแก้มมาเพราะว่าจะมาขายของ
เออ เดี๋ยวก่อนนะพลิกผันมาทำร้าน
เพราะว่าเอามาออกใหม่ ยังไม่ได้ใช้สิใช้ก่อน
มาทำร้านเจ้าชุดเจ้าสาวได้ยังไงอ่ะ
ดี จริงๆแล้วอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วตัวเองไม่ใช่เจ้าของร้านหรอก แต่ว่าเป็นที่ปรึกษาหลักอย่างเป็นทางการ แล้วก็ชอบบังคับคนอื่น
อ๋อ
เพื่อนเป็นเจ้าของร้านก็บอกว่าปรึกษาเราว่าอยากได้อย่างนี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 ้เราก็เลยบอกว่าหยุดแล้วก็ทำแบบนี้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 อะไรอย่างเงี้ยครับ
ชื่อร้านอะไรนะ
ชื่อร้านดีเวอร์ครับ อยู่ลาดพร้าวซอยแปดนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะเราจะมีเฉพาะชุดไทยหรือว่า
ชุดราตรีก็มีครับ ชุดชุดเจ้าสาวกลางคืนก็มีใช่ครับสูทเจ้าบ่าวก็มีครับ
มีทุกอย่าง อ๋อ วันนี้ขนมาแปดนาง
ใช่ครับ
ขาดอีกสี่เป็นนางสิบสอง
<laughs>
ก็ทีละคนเลยเนาะ
เจ้าบ่าวเหนื่อยนิดนึงนะ เพราะวันนี้เจ้าสาวเยอะ
เออแปดแล้วจะเลือกไงอ่ะต้องตกเศษปะ
จริงๆอยากให้ได้ทุกคน
เดี๋ยวนะคนแรก
จริง คอนเซ็ปต์วันนี้คือชุดไทยพระราชนิยมครับ
อ่า
เดินตามรอยแม่นิดนึง
อืม
อ่ะฮะ อันนี้คือไทยเรือนต้น
จ้ะ
ก็คือเป็นแบบเหมาะกับตอนเช้าไปทำบุญใส่บาตรอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเรียบๆนะครับ
อืม อันนี้พอบอกก็ประมาณได้ไหมว่าอยู่ใน curve ประมาณ
ตัวนี้ถ้าราคาราคาเช่าอยู่ประมาณ ห้าพันห้าไหมคะห้าพันห้าครับ
อ่ะไม่เป็นไร ก็
ประมาณนี้ประมาณนี้
คร่าวๆเขาจะได้รู้บางคนจะรู้บัดเจ็ตว่าเอ้ยฉันจะเอาชุดไหนดีตามตามงบประมาณที่เรามี
จริงๆแล้วแบบนี้กับกับจิตรลดาแบบนี้นะครับเอ่อ
จิตรดา มาจิตรดามา
จิตรลดาเดินออกมา อ่าฮะ จะไม่ค่อยได้รับความนิยมจากจากเจ้าสาวเท่าไหร่นักก็จะดูเรียบเรียบเรียบธรรมดาเกินไปใช่ครับอ่าฮะสองแบบนี้จะดูแบบธรรมดาไม่ค่อยอยากใส่เท่าไหร่ใช่ครับ
เพราะอะไรอ่ะ อ๋อดูง่ายดูเรียบไปดูเพลน ไม่หวือหวา แต่จริงๆบางคนถ้าไม่มีงบประมาณก็ก็โอเคนะถือว่าเป็นชุดตักบาตรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับก็เหมาะมากกับพิธีสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับตักบาตรอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ตักบาตรได้ผ้าไม่กลัว อันนี้ชุดจิตรลดา
<laughs> จิตรลดาครับแล้วจริงๆจะมีเท่ากันครับจริงๆจะมีอมรินทร์อีกชุดหนึ่งซึ่งอมรินทร์กับจิตรลดาจะเหมือนกันเปลี่ยนจากผ้าถุงแบบนี้เป็นผ้าถุงยกทองครับยกทองก็จะลักษณะประมาณแบบนี้ครับนี่เขาเรียกว่าผ้าถุงยกทอง
ราคา อ๋อ อืม
อ่าฮะแค่นั้นเอง
อ่ะ
กลับไปก่อน
สองสาวกลับไปที่เดิม คนที่สาม
อ่าแล้วก็อันนี้คือได้รับความนิยมจากเจ้าสาวเยอะก็คือบรมพิมานเข้าวัง
เอออันนี้เห็นบ่อยนะ อ่า
พระราชทานน้ำสังอะไรอย่างเงี้ยครับอือฮึ
อ่า อืม
ชุดนี้จะให้เช่าอยู่ประมาณหมื่นห้า เพราะว่าทั้งเครื่องประดับพร้อม
หมื่นห้าคือเช่าไม่ได้เช่าตัด
ไม่เช่าตัดครับ
คือจะมีสองเรท
ใช่ครับ
มีเช่าตัดอาจจะแพงกว่านี้แต่ว่าเป็นไซส์ของเราเหมือนอันนี้เรียกว่าเช่าตัด
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs>
อ่า
ใช่อันนี้ก็ได้รับความนิยมมากกว่านิดนึงเจ้าสาวบางคนกลัวเรื่องสีผิวไม่อยากลงตัวมีอ่าปิดไปเลย
เออปิดไปเลย ใครที่เปิดเผยอะไรไม่ได้ปิด
เรียบสกุลรุนชาติ
เหมือนกันเลยเปิดเผยไม่ได้ก็ปิดไปซะว่าเป็นคนเรียบร้อย
ยังไงก็สวยใช่ ปิดไปซะใช่ครับ
โอเค
อ่า
อันนี้สิคะ
แล้วก็ส่วนอันนี้
อันนี้วิธีเท้าเหรอคะเขาถามหน่อย
<laughs> จริงๆแล้วคือ
ปากตาหลุดเลยนะ
ศิวาลัยใช่ครับจริงๆแล้วตาม
ศิวาลัย
ตาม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 ข้อมูลก็คือเป็นชุดที่ออกงานกลางคืนครับอากาศหนาวจะใส่ชุดแบบนี้
เออใช่เพราะเขาห่อ
อือฮึแต่สำหรับเจ้าสาวสมัยเนี้ยชอบถมชอบเทให้เต็ม
นี่งานเช้าก็ก็มี
ก็ใส่ละก็ต้องใส่ชุดชุดไทยงานเช้าครับ
โอ
แบบนี้เลยก็ชุดนี้ต้นทุนในการผลิตอยู่ประมาณ
้
หกหมื่น
ดู โอ้
แต่ว่าให้เช่าแค่สองหมื่นห้าพันพอพร้อมเครื่องประดับ
แล้วไปพร้อมชุดทำไงฮะสองหมื่นแล้วไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้สิครับเรามีคนของเราไปตามเฝ้าคอย
อ๋อเขาถอด
ถอด
อ๋อ อ๋อมีคนไปแต่งให้ด้วย
มีคนไปแต่งให้ด้วยในราคานี้
รอจนเข้าหอถอดออกมาเดี๋ยวนี้เออเอามาคืนไม่ได้รอเขามาคืนเองนะ
ถอดออกมาเดี๋ยวนี้ใช่ ชุดนี้เจ้าของร้านปักเองปักจนแขนหลุดไปแล้วตอนนี้เรื่องจริงต้องไปโรงพยาบาล
ถามว่าหนักไหมอะ
หนักมากใช่ไหมคะ
หนักไหม ถอดสิ จะใส่
<laughs>
<laughs> โอเคสวยงามเดี๋ยวก่อนนะชุดนี้รวมเครื่องประดับ
ชุดนี้เลยครับรวมเครื่องประดับ
ทุกสิ่งอย่าง
ทุกสิ่งอย่าง
ราคานี้ไม่รวมแต่งหน้าทำผมนะคะอย่าเบลอ ต่างหาก
<laughs> ต่างหากครับต่างหาก
โอเค ระวังตู้ปลาแล้วลูก เก่งมาก
ชุดนี้
แต่สวยอะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ได้เป็นเจ้าสาวด้วยเหรอ
<laughs> ต้องต้องออกคู่ครับต้องออกคู่เพราะว่าอันนี้คือชุดไทย
ทำไมอ่ะ แม่กับลูกเหรอ
จักรีไม่ใช่
ใช่อันนี้แม่เจ้าสาวค่ะ
อันนี้จักรีเหมือนกัน
ชุดไทยจักรีเหมือนกันครับ
โอ้ยดูคนละสกุลนะ
<laughs>
อันนี้ดูด
ชุดไทยจักรีก็คือห่มสบายชายเดียวแบบนี้ครับไม่ปล่อยแล้วก็ผืนเดียวอย่างนี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็จะเริ่ม
ี อ๋อ
เปลี่ยนแปลง adapt apply อะไรก็แล้วแต่
แล้วราคา
อันนี้ก็จะ
อีนี่ถูกกว่าไหม
อันนี้แพงกว่า
จริงเหรอ
เพราะว่าอันนี้เป็น
อาจารย์ด้วย
ผ้ายก
พี่ปุ๋ยดูจากสกุลของหนูด้วยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นผ้ายก
เป็นผ้ายกครับ
แต่อันนี้ดูน่าจะถูกกว่าเนาะ
<laughs> นางแบบหรือว่าชุด <laughs>
อันนี้ประมาณประมาณ
อันนี้ชุดนี้หมื่นห้าครับชุดนี้เก้าพันเก้าใช่
เช่า ตายอันนี้ดูดีกว่าอีก
แต่ว่าอันนี้พี่เข้าตูปักเองใช่ไหมคะปักเอง
อันนี้เจ้าของร้านปักครับ
อ
โอ้นี่ก็ยือมมาปักมือไหม
ม ใช
ใช้เวลาหนึ่งปีในการปัก
่ โห นี่ปักรายละเอียดหนักด้วยนะคะเนี่ย
เนาะ อันนี้ยังยอมนะ
การจะมีสามีแต่ทั้งเออแต่ละทีมต้องลงทุนเนาะ
ใช่ไหมมันยาก
ใช
ก็ที่
กว่า
่
หล่อนเคยลงทุนไง
จะตบตีได้ สามีมากว่าจะได้ชุดแต่งงานใช่ไหมฮะจงรักษามันไว้ให้ดีเพราะเดี๋ยวสามีจะเป็นตุ๊ด
ค่ะ แต่ตอนเพียแต่งเพียก็ใส่ประมาณนี้นะคะแบบ
อ่า
เอาจริงเหรอเขาให้ใส่เหรอ
นี้เลยใช่ใช่
<laughs>
จริงเหรอ
<laughs> จริงค่ะ
ไม่ได้ไปตอนเช้าเลยไม่รู้ไปกลับไปก่อน
อันนี้คือชุดจักรีครับแล้วก็อันนี้
อ่า ค่ะ
กลับไปก่อนเดี๋ยวเรียกว่าใหม่
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าชุดไทยจักรพรรดิครับก็คือนุ่งสบายสองชายแล้วก็ปล่อยแบบแบบโบราณแบบนี้เรียกจักรพรรดิ
อันเนี้ยดี อันเนี้ยดี อืม อันนี้อยู่ในราคา
อันนี้ก็หมื่นห้าครับมีคนไปแต่งตัวให้ด้วย
อ๋อจริงๆราคาก็โอเคนะ
ใช่ครับที่ร้านจะเน้นแบบไม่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 ได้แพงเวอร์จน
ไม่ได้แบบว่าเวอร์วัง เพราะเห็นเห็นอาจารย์หลายๆท่านขึ้นหลักแสน ก็ก็มีผัวเหมือนกันปะ
ใช่ ใช่
โอเคอะสวย
สุดท้ายก็ต้องถอด
ต้องถอดอยู่ด
สุดท้ายก็ต้องถอดอยู่ดี
ีแพงเพื่อถูกไหมหนู แต่งงานหรือยังโอ้เล็บเป็นไรอะงูกัดเหรอ
<laughs>
ยิ่งเข้าห้องน้ำมาใช่ไหม
โดนงูโฉกงูในห้องน้ำโฉก
งูฉก แต่อันนี้ก็สวยอันนี้คนเช่าเยอะไหม
อ่า อันนี้ชุดอะจริงๆชุดพวกนี้ครับเพิ่งทำยังไม่มีใครเช่าเลยเพราะว่า
อ๋ออันนี้เปิดซิง
ให้คุณจอริลณีใส่ถ่ายหนังสือก่อนแล้วก็มาที่นี่
ก็อันนี้คือจะปล่อย
ใช่ครับนี่คืองานที่สองแล้วก็ปล่อยเช่าแล้ว
ไอชุดนี้คงปล่อยยากแล้วล่ะ
หนูลงของไว้แล้วรับรองว่าใครได้ไปนะผัวเลิศ
ผัวเลิก โอเคค่ะ
โอเคครับ แล้วก็
อันเนี้ย อันเนี้
อันนี้อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้วชุดไทยดุสิต
ย แต่ว่า สวยนะ
จริงๆแล้วชุดนี้ก็คือเหมาะกับการใส่กลางคืนครับใส่งานกลางคืน
แต่ดูแบบอลังหรูหรา
อ่าฮะ แต่ด้วยความเป็นชุดไทยบ้านเราก็จะใส่งานตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากที่เจ้าสาวหลายๆคนนะคะยืนรอเจ้าบ่าวเราก็จะมีพิธีการเสี่ยงทายว่าใครจะได้เข้าหอนะคะคืนนี้
วันนี้เจ้าบ่าวกินอะไรว่ามา
ขอเชิญเจ้าบ่าวของเราเลยค่ะ
กับอาจารย์ปั้นค่ะ
อาจารย์ปั้นด้วยนะคะ
อ่า เจ้าบ่าวไปยืน
นี่ครับ
อาจารย์ปั้นเชิญค่ะ
นี่นะคะโอ้โห
โอ้โห
โบโซ
ท่านขุนนะ
ถามอาจารย์ดีกว่าว่าถ้าเกิดเจ้าบ่าวแต่งชุดไทยแบบนี้ควรจะเหมาะกับเจ้าสาวที่ใส่ชุดแบบไหน
จริงๆแล้วครับก็จะเป็นแบบ ส่วนใหญ่ได้หมดนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้
ได้หมด
สูทแบบนี้
ได้หมด
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นคู่นี้
อ
อ๋อจะ match
ถ้าจะเป็นแบบนี้
ื
กัน
อืม
ม
อาจจะดู match
สวย
ส่วนใหญ่เป็นคู่นี้
กัน
ก็จะแมทกันพอดี
ครับ เขาก็จะไปด้วยกันแต่ส่วนใหญ่ผู้ชายจะไม่ค่อยกล้าใส่แบบนี้
ค่ะ
อ้าวนู่นนี่เขินอายส่วนใหญ่จะใส่สูท
เอาใส่แบบไหนล่ะ ยังไงวันนี้
จริงๆเจ้าบ่าววันนี้ก็มีครบหมดทุกอย่างแล้วเพียงแต่
โอ้ยมีครบแล้วค่ะก็ไม่มีขาด
เพียงแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าเราความเหมาะสมมาอยู่อยู่ตรงไหนเราจะพอดีแค่ตรงไหน
อืม
เป็นเทคนิควันนี้นะคะ ทั้งการแต่งหน้าด้วยนะคะ แต่งหน้าเจ้าบ่าวรวมถึงการเลือกชุดถ้าเกิดยังไงก็ปรึกษา
ใช่ครับ ได้เลยครับ
ดีเวอร์เวดดิ้ง
โทรมาได้เลยบอกเบอร์
ดีเวอร์เลย
ได้
โทรไปเลย
เบอร์โทร ไอจี
ใช่
ยังไงคะ
ขึ้นที่หน้าจอเลยเพราะจำไม่ได้
ไอจี Facebook
โอเค
แต่ว่า Facebook ก็คือ ดีเวอร์ ครับ D แล้วก็มีตัวนู้นนะ
ใครจ้างชื่อดีเวอร์
เจ้าของร้านมันตั้งเอง
ค่ะ ดีเวอร์
เหมือนประมาณว่า ดีเวอร์เวอร์อะไรอย่างเงี้
ดีเวอร์
ด
ยอ่าประมาณนั้น
ี
เหมาะกับ
ค่ะ
ครับ
อีนี่มากเลย
ติดต่อไปได้นะคะ แล้วอาจารย์นะคะ ฝากผลงานรวมถึงช่องทางการติดต่อด้วยค่ะ
ก็
ตอนนี้ทำเรื่อง
อ่า ตอนนี้ทำตะวันยอแสง
ตะวันยอแสง
ค่ะ
ช่องสาม
ค่ะที่จบไปก็เป็นชาติพยัคฆ์เพิ่งจบไป
ชาติพยัคฆ์กระหึ่มมากเรตติ้งดีมาก
ค่ะแล้ว
ค่ะ แล้วอาจารย์รับงานแต่งหน้าเจ้าทรงเจ้าสาวอะไรด้วยไหมคะ
รับค่ะแล้วก็ทั่วๆไปค่ะ
ค่ะ
ก็ทำทุกอย่างค่ะที่เกี่ยวกับแต่งหน้า
ติดต่อได้
รีบจองเลยค่ะอาจารย์งานเยอะมาก
ติดต่อได้ที่ไหนอะไรยังไง Facebook ไอจี
ก็เข้าไปชมผลงานได้ที่ ไอ จี Apple Be Happy นะคะ
ให้โบโซฝากผลงานแล้วก็ไอ
โบโซฝากงานด้วยค่ะ
จี Facebook ติดต่ออะไร
ครับผมก็ติดตามอ่าไปดูชีวิตประจำวันผมหรือว่าไปคุยกันก็ได้นะครับที่อ่า
ประจำวัน
ไอ จี B O Z O underscore เชิดเกล้านะครับ C H E R D K L A O ครับผม
ค่ะ วันนี้รายการเราแน่นเนืองมากเลยนะคะ ต้องขอบคุณนางแบบทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณชุดไทยนะคะ วันนี้จากร้าน Diver Wedding ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่เข้าตูด้วยเจ้าของร้าน ขอบคุณอาจารย์ปั้น แล้วก็ขอบคุณน้องโบโซในแบบด้วยนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะ ใครที่อยากชมรายการที่เวอร์วังอลังการแล้วก็ปังมากๆเลยนะคะ ต้องมาพบกับเราได้ในรายการ Beauty Today วันนี้ลาไปก่อน
Beauty Today
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ การแต่งหน้าเจ้าบ่าวจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ เราเริ่มต้นจากผิว ผิวเนี่ยจริงๆแล้วผิวก็ยังจะควรไม่ว่าจะรองพื้นหรือว่าทำอะไรกับผิวก็แล้วแต่ขอให้ผลลัพธ์ออกมาดูแล้วยังเป็นผิวผู้ชายที่มีสุขภาพดีค่ะ จากนั้นเราก็มาดูในส่วนต่างๆ เช่นคิ้ว คิ้วเราก็ถ้าน้อยเกินไปเราก็เพิ่ม เพิ่มให้ดูแล้วเหมาะสม เขียนไปให้ดูแล้วไม่เวอร์ ดูแล้วยังเป็นธรรมชาติอยู่ ปากก็เช่นกันนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชายมีปากดำเราก็อาจจะมีการแก้สีปากก่อน แล้วก็เพื่อให้เพื่อให้หน้าดูอ่อนเยาว์เหมาะสมที่จะเป็นเจ้าบ่าวของเจ้าสาว